ทุกคนอยู่กับผม ไอ พี เค เอฟ ซี เก้าวันนี้ผมจะมาเล่นสับเปลี่ยนนะฮะ ผมจะมาเล่นสับเปลี่ยนให้ดูนะครับ
ตุ้ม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 
ผมจะเล่นสับเปลี่ยนนะ ผมก็เพิ่งซื้อสับเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เอง โรงอาหาร จะเอาเดี๋ยวจะเอามีดแดงมาให้ผมละกัน
เที่ยวกูไม่น่าทิ้งแรงเลย โอ้ยดอกหายเลย
โห
แล้วตังกูไปไหนวะ
Kill the body.
ตัง
Consume the soul.
จ๋าตัง
อื
ตังตกไปทำไมจ้า
ม อืม ผมผมนี่ก็ บอกว่าจะเอามีดแดงมาไม่เอามีดแดงมาให้ผม ทำไมใจร้ายเกินไป ใจร้าย เกินไปพี่ชาย มีหมอปะ มีหมอปัด มีนักสืบ รอนักสืบมาตรวจมือ รอนักสืบตรวจ ห้องขังประตู ห้องอาหาร กลางกระดาษ ไม่มีวิศวะนะ สามศพ โหเยอะจัด รอนักสืบมาตรวจแค่นั้นแหละ โรงอาหารแนะนำว่าปิด นะฮะ แต่ว่ามีหมออยู่ก็แนะนำให้ปิด ตรงมอเตอร์บนค่าเข้าขึ้นไปแล้วก็ปิดมอเตอร์ล่างปิดโรงอาหารแล้วก็ปิดอะไรนี้ สามศพเตียงตึง มากันก่อน ห้องขัง แล้วก็เตรียมปิด ไฟ รอนะฮะ ชิวชิวชิว ชิวจัด ชิวมากเลยนะเนี่ย ปั๊บ
เรียบร้อยบ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
บอกเลยโหดจัด
แล้วก็โดนคัสดีนี่ด้วยนะที่จริงอะเป็นอ่าที่จริงอะผมเป็นนายอำเภอเว้ยผมเป็นนายอำเภอแต่ว่าผมโดนคัสดีล็อกไว้ โอ้เสียใจ
All beneath me.
สีเขียวว่าล็อกไว้ทำไม ผมเป็นนายอำเภอ
ผมไม่ได้เปลี่ยนได้แค่นี้นะแฮ่ยังไม่จบครับผมไม่ได้เปลี่ยนสับเปลี่ยน ยังไม่จบหรอกครับผมไม่ได้เป็นสับเปลี่ยน ผมก็บอกว่าอย่าเอามีดแดงมาเกมมันเป็นอะไรเนี่ย อย่าเอามีดแดงมาให้ผม ผมจะเอาลูก ผมจะเอาลูก ผมจะเอายานอวกาศมา ผมไม่เอามีดแดงครับ โอ้โห ลูกเรือในที่สุดก็ลูกเรือ
Kill the body. Consume the soul.
จะล้วงตูด
อืม อ่ะให้ผมยิงเลยสองพันแล้วกัน แบบตึงๆอ่ะเต็มคาราเบลยังไงเนี่ย น้องหมอน้องหมอ น้ำตาลน้ำตาล โหโหกูเลย
น้ำเงินน้ำเงินทับขนาดนี้น้ำเงินฆ่ากูน้ำเงิน น้ำเงินครับน้ำเงินน้ำเงินครับ เอาน้ำเงินไปครับ ไม่ต้องกลัวโจ๊กว่ามันฆ่าผม ผมเป็นทำนายมันฆ่าผม น้ำเงินไป กันหมด กันเลย
อืมทำไมน้ำเงินมันถึงบอกว่าทุกคนเงิน ผมว่ารอให้ผมยิงดีกว่าไหม เผื่อมันเป็นโจ๊ก
โอ้ผมเลยครับ เอ้ยแป๊บ เรียบร้อย ผมบอกว่าอยากเป็นสับเปลี่ยนแต่ว่ามีดแดงมาหาผมใช่ ไม่แตะนี่ไม่งไม่งมาตีผมไม่จับเลยไอ้มีดแดง เอาฟ้ามาได้ไหมไม่เอามีด ไม่เอามีดผมไม่อยากฆ่า ผมจะ ผมจะสับ ผมไม่ไม่
ฉันต้องมีด และความรักมันต้องการที่ ใจ
มา
ใจ จะเอาที่
โอเค เติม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  เย้ในที่สุดก็ได้เป็นสับเปลี่ยนสักที
ไปตามความต้องการของฉัน
ได้ยินเสียงพูดอยู่รอดอะ อยู่รอดมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวก็จะรู้ว่า
โวผมแล้วก็ตาย ไม่มีโจ๊กนะโอ้โหโจ๊ก โจ๊กแบบเต็มเต็มตาแพ่ เออมันก็ไม่กล้า กูมันมาร์กผม อืมผมก็อันนี้แล้วกัน รอไปก่อน ไปแล้ว แล้วปะเนี่ย ทำไมไม่รอหมอวะ
คนทั้งหมด ก็ปาดเลย อะไร คน เต็ม เต็มครับเต็ม
จะบอกว่าอะไร เออ ก็ได้ยิน โยนมาหาผมผมก็เลยปาด
คนครับ ข้ามก่อนมีหมอเด้อข้ามก่อน
เฮ้ยฟามิจำผมได้ไหมอ่ะ ตาที่แล้วอ่ะจำผมได้ไหม ตาที่แล้วอ่ะหัวรถล้นขี้แตกแม่พี่ขี้ใส่ส้วม
ขี่ไล่กระสุน สัตว์ค่ะ มิ้น มิ้นอันนี้ปะเนี่ย มิ้นนินจาปะเนี่ย จะไปมอเตอร์บนอีก นี่ เฮียเอ้ยกูจะไปมอเตอร์บน หาคุณนึกว่าอะไร
ปวดขาวแล้ว ผมยอมก็ได้ผมเป็นบท อะไรผมจะบอกว่าผมอะเป็นฆาตกรแต่ส้มส้มมันเป็นนินจาส่วนผมอะเป็นหมอผี ผมยอมรับบทเลยผมใช้บัตรผู้สับเปลี่ยนแต่ได้เป็นไอตัวนี้ หมอผีกดผมเลย
ข้าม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 เดี๋ยวนี้ข้ามเลยมันเกมโค้ช นี้ผมเป็นหมอผมเป็นหมอ
ไม่รู้น้ำเงินโจ๊กหรือวิศวะนะ ผมสแกนให้น้ำเงินดูแล้วว่า แต่ว่าใกล้เสร็จแล้วน้ำเงินมาดู น้ำเงินมาดูไม่ชัดอ่ะ ผมเอา ดิ้งมาเกินพวก เออเอาคนนี้ไป ใส่ กลัวโจ๊กอ่ะผมเป็นผู้คุม โจ๊กก็ช่างแม่งเออไม่ ไม่กลัวโจ๊กอ่ะโจ๊กอะไรก็โจ๊กหัวที่โจ๊กหัวดี
เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อย โอ้ยแม่งไม่มีใครมาดูสเกนกูเลย ขอโทษสำหรับคำหยาบนะครับทุกคน อย่า อย่าครับไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่า แหลกแหลก มันทำอะไรกัน เอ๊ะ โดนปะ กดกูกดเลยพี่ กดเลยครับพี่ชาย
โหวตผมเลย ผมก็บอกอยู่ว่าผมเป็นหมอ หมอผีอ่ะ
แล้วแดงก็จะโจ๊กอะบุกไฟเป็นไฟ แดงโจ๊กแดงโจ๊ก มัน มันไม่รอ มันสับไป ไปไปโดนไปโดนตัวไหนมาทำไมถึงตายไปเล่นมนต์ไฟมาเหรอ
พี่ครับ กับเรานะสีขาวไอ้ฟ้าบินไปกับเรานะ
เหลืองไปครับโอ้เหลืองไปครับ เหลืองเหลืองเหลืองออกเหลืองไปครับโอ้เหลืองไปครับฟามินก็น่าจะเป็นฟามินก็น่าจะเป็นโจ๊กหมูนะครับเพราะว่ามันบอกว่าส้มกับมันเป็นแต่จริงๆแล้วส้มไม่ได้เป็นดูชื่อด้วยชื่อมันแดงหรือเปล่าไอ
ขาว
ไอฟามิน ส้มชื่อมันแดงหรือเปล่ามันจะแดงเว้ยถ้าเป็นอ่ะ
มันผู้เชี่ยวชาญครับ
จะแดงเว้ยถ้าถ้าตายไปแล้วมันจะแดงเว้ย
ส้มมันชื่อสีแดงไอ้ส้มมันชื่อสีแดง
เอาเอาฟันไม่ไป
ไหน ตายแล้วไม่ลูกเรือเห็นเว้ยเห็นเว้ยลูกเรือเห็นเรือถ้าตายไปแล้วตายไปแล้ว
มันเห็นตรงไหนวะ
ผมรับผิดชอบเองถ้ายังไม่จบ
อ้า เก่าไม่เป็นแก่บ้านแล้วหลายผมทำไม่รู้เรื่อง
เขียวมิ่งจะตบว่ะ
เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองอ่ะถ้ายังไม่จบรับผิดชอบเอง
อ่า อ่า มันโจ๊กไงมันโจ๊กมันโจ๊กมันเป็นโจ๊ก
คลิปนี้ก็จบไปเลยนะครับ บาย